ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับเข้าสู่คอนเทนต์คุณเลิฟดิสขอโซโร่ <laughs> ก็ไม่ได้ทำคลิป solo rank มานานแล้วอะนะคะ ก็ว่ามันปีที่แล้วที่ทำอะ <laughs> เดี๋ยววันนี้มาลง rank สักหน่อยเดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างค่ะทุกคนค่ะแล้วก็คลิปนี้นะคะ ฉันไม่ได้ปิดเสียงเกมนะ เปิดเสียงเกมพร้อมฉันพากไปด้วยเลยนะทุกคนนะคะชอบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้จะให้เปิดเสียงเกมหรือว่าปิดเสียงเหมือนเดิมดีโอช่วยคิดหน่อยเหอะนะไว้ล่ะแน่นอนนะคะว่าเราต้องเลือกเล่น mage เหมือนเดิมอีกคนที่สี่อย่าไปแย่ฉันนะว่าฉันกดก่อนนะให้วันนี้มาแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากเล่นรอเรียวนะก็เลยเล่นซะหน่อยดีกว่าปกติไม่เล่นรอเรียวนะคะเพราะว่าเราไม่เป็นลำบงเรา นี่นะคะรอยลงมาจากฟ้าพร้อมทารกผีปอบนะคะ วันนี้เราเล่นเป็น skin เอสตึมนะคะเพราะว่าฉันชอบ skin นี้เพราะว่ามันมีสีม่วงสีฟ้าเอยใดนะคะสวยอ่ะเราจะบอกว่าฉันมีคอนเทนต์นะคะที่อยากทำมากก็คือการจัดอันดับ skin ในดวงใจของฮีโร่ตัวต่างๆ อย่างเช่นอีรอเรียวเนี่ยในความเห็นของฉันคิดว่า 5 อันดับ skin ไหนที่ชอบที่สุดอะไรงี้ทุกคนว่าดีปาไหนโพสสีอะยังไงก็แล้วแต่นะคะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของในอนาคตแล้วกันเนาะวันนี้เรามาเล่นเกมก่อนดีกว่านะคะ ฝั่งเรานะคะ คนแรกอีสจีเนาะคนที่2รอเรียวฉันเอคนที่3อีซุปซิปนะอุ้ยอีซุปซิปหลุดเลิศมาก ได้คนที่4ลงมานะคะอีเยน่านาเยเนาะก็ปิดท้ายด้วยนาคอสนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ คนแรกอีผีแกงนะคะก็อีเตียวเซียนนะคนที่3เป็นคุณพี่โอเมนแล้วก็ไวโอเลตนะคะปิดท้ายด้วยคุณพี่แอสตริดที่เข้าป่านะ ก่อนไปรับชมกันในเกมนะคะ ขอขอบคุณนี่เลยผู้สนับสนุนใจดีของเราไงจ้าอมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีเลยนะคะ คุณภาพด้วยผู้ใช้จริงมากกว่า 100,000 คนเลยเด้อน้องคลิกเลยนะจ๊ะที่ www.cleverpaygame.com เติมเอาวันนี้ชี้เพียงแค่ Open ID คุ้มถึง3ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็มต่อได้รับ Clever Coin คูณ 2 ตลอดเดือนแบบจุกๆ แล้วเราก็นำ Clever Coin เนี่ยไปใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไปได้ด้วยทุกคนสูงสุดถึง 25% เลยอะไม่เกินเบอร์มาก 3 ถ้านำโค้ดของฉันไปใส่ตอนชำระเงินได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever เริ่มเลยก็ต้องเดินมาเลนกานะคะ เราต้องโผล่หน้าให้มันเห็นก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะ เพราะว่าทำไม เพราะเราคือ mage ตัวแม่นั่นเองนะ อีเตี่ยวจะสู้เราได้ยังไงไม่มีทางหรอกค่ะ มันสู้เราไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะเพราะมันอ่อนมันอ่อนมากอุ้ยชุดก็ไม่สวยค่ะ ชุดตลก ดูชุดฉันค่ะสวยกว่าเยอะเอาว้าอีเด้มึงมาตีกูได้ยังไงค่ะอีถังแก๊สเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อนเคลียร์คลิปแบบนั้นได้นะคะอีหัวแดงมาก็ไม่สะทกสะท้านอ่ะแล้วอีข้างบนอะไรกันอะอีอะไรกันว้ายนาคอตายหาไปแล้วค่ะ ป่าเราโดน first blood ไปแล้วว่าถือเป็นรางดีนะ ดีกี่โมงบอกด้วยแล้วกันอุ้ยอีน่าเยมาค่ะทุกคนมาเก็บอีโอเมนไปด้วยนะคะเมื่อกี้ว้ายแล้วกูโดนดึงอะไรมึงดึงกูสองรอบนะอีชั่วโอ้ยวิซิปอมทานกับทุกคนอุ้ยอมนานค่ะป้าเซลอ่ะเยน่าตายหาไปแล้วแล้วออกทำไมเลยจ๊ะว้ายกูมีอารมณ์ได้ยังไงอีเตี ยวแข่งโชว์ไปหนึ่งทีโอ้ตายก็ได้ว่าจะขนาดนี้อะคุณแม่เดี๋ยวเจอกูใหม่แน่เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วอีฝั่งนู้นเขาในป้อมไม่หยุดอียติดตายไปสมหน้าหิวเลยนะมาดักป่าแป๊บเมื่อกี้มึงแช่กูเหรอนี่รำไปเลยค่ะแบบหวานๆหนึ่งแมตช์แบบโยโย่อ้าวกูแข่งได้ยังไงอุ้ยซิปอมอีกแล้ววีเลิศมากเลยอะป้าเสี่ยวนี่ตายเลยมึงสมหน้าอีแก๊กมึงจะไปไหนโอ้ยแล้วอีโอเมนลงมาอีกแล้วลงมาบ่อยเหลือเกินนะระแดกูไปก่อนก็ได้ค่ะพักยกบินมาข้างล่างก่อนไปนางฟ้าตกสวรรค์นะคะแอบดูด้วยค่ะแอบดูคนชั่วในป่านะอีซุปสิบรอบมันมาเร็วอย่างนั้นแหละถูกต้องค่ะเจอกูแน่เจอกูลำ โดนดึงอีกแล้วดอนแคร์ช็อตค่ะมีพลิฟายนี่ยังไม่ทันได้เปิดฟอร์มเรามันตายห่างหมดแล้ววะมาหายากินที่เดิมก่อนว่าอีแก๊กเดินมาเสร็จพวกคุณแน่ค่ะเยน่าจัดกำไรโลกเออสวยสวยสวยอย่างนั้นแหละค่ะถีบหน้าง่ายอีเวนเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ช่วยด้วยอีติมันไล่โก้นี่เจอกูลำสวนใครไหมเราเป็นตัวแม่อยู่แล้วแข่งโชว์ไปหนึ่งทีให้มันมีอารมณ์ <laughs> แต่ทำไมมันเจ็บจังว่าหนีก่อนแล้วกันเพนก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะโอ้ยอีเตี่ยวอีชั่วมึงมาตอกีกูได้ยังไงเนี่ยไปหาเลยอ่ะไปข้างล่างต่อแล้วก็อ้าวพี่ซิปมาอมกูอีกแล้วค่ะอุ้ยไม่ไหวแล้วค่ะป้าเสียวอย่าอมแรงมันแซวโอ้ยอีนี่โดนกูแน่บัมบัมมาหน่อยบัมบัมเออถูกต้องถูกต้องนี่แหละนี่แหละ บัมบัม อีเตี่ยวมึงอีกแล้วนะอีฝั่งนู้นมันแดกป้อมเราแล้วช่วยด้วยจังหวะนี้แอบย่ำเราดีกว่าเรานี่แหละค่ะเอายูเรนนี่แหละค่ะเพลงไม่ต้องค่ะกูร้องเองบัมบัมมาซาบาเฮบัมบาเฮบาบัมบัมบัมบาเฮบัมบัมบาเฮเฮ เลิศไหมล่ะพี่เพว้ายอีแก๊กจะเลิกดึงกูกี่โมงเปิดฟอรัมสวดไปเริ่มจบนะคะอีเตี่ยวแช่อะไรเอ่ยงงไปตายค่ะอีแก๊กมึงก็ไม่รอดนะคะสมหน้าดึงกูไปฆ่าตัวเองวะทำไมเราเสียเปรียบวะว้ายเดินกูจังเลยขอเพลงเลยค่ะขอเพลง กูตายได้ไงเนี่ยขออีกรอบด่วนจีปัสนีจ๋าอีซิปเอาไปเลยเพลงมาค่ะเพลงมา
เลอไหมคะ เรื่องราวดีๆเวอร์
แย่เลิกไปเลยค่ะหวานๆนะคะก็ชนะเรียบร้อยนะคะสำหรับเกมนี้เนาะก็ใครที่ชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ฉันด้วยนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหวานๆอย่างฉันเองนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวไปก่อนดีกว่านะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะบ๊ายบายนะจมูจมูอามัวอามัวอามามาบัมบัมบาซาบาฮาบาฮัมบาฮัมบาบายจ้า